คุกใหญ่คุกเล็ก กับคุกกี้เนี่ยมันต่างกันไง
หน้าหน้าตอบด้วยมือ
โอ้ย
นั่ง
เสียงดังกรอบ
จริงๆไม่อยากเข้าไปอีกรอบ
งั้นถามบ้างเดี๋ยวสองคนนี้อายุห่างกันเท่าไหร่เนี่ย
เขาอายุยี่สิบหกครับส่วนผมสามสิบเก้าอายุห่างกันสิบสามปี
เป็นน้องซัดดำใช่ไหม
เขาคือ
ซัดเด็ก
พี่ถามแต่ละอันนะเสี่ยงเสี่ยงทุกอันเลย
แต่ละคำแต่ละคำ
นี่ไม่เผื่อตอนเดินกลับบ้านอะไรบ้างเลยเหรอคือรู้มาว่าเก่งไปจีบเขาในเฟซ
ใช่ครับ
แพรว
น้องแพรว
ข้อความแรกจำได้ไหมที่เขาทักมาหาเราคืออะไรลูก
อยากตายไหม
ไอ้แจ๊
คมึงนี่จ้ะวอละ วอละเริ่มวอเริ่มวอละเริ่มวอละ
ตอนเดทแรกนี่เขาเอาปืนจ่อหัวเลยไหม
ไอ้แจ๊โอ้ยไอ้แจ๊
ไม่เอาผมสงสัยว่าเดินจับมือธรรมดาหรือว่าเดินไปอย่างนี้ ไม่อันนี้อยากรู้
มึงถาม